เรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งครับที่ภูเก็ตเขาร้องเรียนเข้ามาเขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีลูกน้องซึ่งเป็นชาวพม่าตำรวจในพื้นที่มากระทืบลูกน้องของเขาไม่พอใจที่ลูกน้องเข้ามาทำงานในประเทศไทยแบบถูกกฎหมายคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะฮะพอถูกกฎหมายก็เลยไม่สามารถจะไปเอาเงินจากชาวพม่าได้ก็เลยเป็นคลิปคลิปนี้ขึ้นมาครับ
ทุกคนก็ มันรู้หน้าอยู่ว่าชุดนี้ ได้เก็บให้ตำรวจอยู่แล้วใช่ไหม ครับ หัวละเท่าไหร่ ก็ทีหนึ่งทีหนึ่งคนละห้าร้อย คนละห้าร้อยต่อคนนะ ถ้าสิบคนก็ห้าพันนะใช่ไหม อ่า แต่ของเลนตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้จ่ายใช่ไหมของเลนไม่ได้จ่าย พอเลนไม่ได้จ่ายเนี่ย ตำรวจเรียนมันใต้ใช่ไหม เขาไม่ได้จ่ายตังค์ ก็เลยปาไปตีเลย
ต้องออกตัวก่อนนะครับนี่เป็นคำกล่าวอ้างแล้วก็ข้อมูลจากทางผู้ใหญ่บ้านนะครับคลิปนี้เขาบอกว่าผู้ใหญ่วิรัตครับเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หมู่หกที่ตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตมาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลูกจ้างซึ่งเป็นชาวพม่า
อืม
หลังถูกตำรวจซ้อมจนบาดเจ็บเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับ โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เอามาเปิดให้นักข่าวดูเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมทางผู้ใหญ่วิรัตเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุชุดสืบสวนของโรงพักในพื้นที่เข้ามาคุมตัวแรงงานต่างด้าวหกคนจากวิลล่าแห่งหนึ่งที่ทำงานอยู่แล้วก็คุมตัวไปโรงพัก หลังจากนั้นครับแยกตัวของลูกน้องของตัวผู้ใหญ่ออกมาซ้อม ชกต่อยตบตีเหยียบกระทืบจนลูกน้องต้องร้องขอชีวิต และปรากฏว่าตำรวจนายดังกล่าวเนี่ยถามว่านายจ้างคือใคร พอตอบชื่อนายจ้างไปเท่านั้นแหละครับ
อืม
เขาบอกว่านายจ้างคือผู้ใหญ่วิรัตครับ
ค่ะ
ตำรวจไม่พอใจครับเตะเข้าที่หน้าอกแล้วก็เตะเข้าที่คออีกหลายครั้งพร้อมกับประกาศเลยนะครับว่าผู้ใหญ่วิรัตมันไม่ใช่พ่อนะ
อ๋อ อืม
เท่านี้แหละครับหลังจากที่ทำร้ายจนพอใจก็ปล่อยตัวลูกน้องรวมถึงแรงงานคนอื่นๆอีกห้าคนกลับบ้าน ผู้ใหญ่ยืนยันนะครับว่าลูกน้องของตนเนี่ยทำงานอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วมีบัตรมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายมีก็แค่ห้าคนเนี่ยแหละครับที่ไปพบว่ามีบัตรเพียงแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งคนที่ไม่มีบัตรคุณผู้ชมฟังแล้วน่าตกใจมากคนที่ไม่มีบัตรตำรวจเนี่ยปล่อยตัวกลับบ้าน ส่วนคนที่มีบัตรที่ถูกต้องอ่ะตำรวจมาซ้อม
ซึ่งไม่มีบัตรเนี่ยคือผิด แต่ว่าตำรวจก็คือสามารถเรียกเงินได้ไง ก็เลยไม่ซ้อมแล้วปล่อยตัวกลับถูกไหมแต่คนที่ทำถูกต้องและมีบัตรถูกต้องกลายเป็นถูกซ้อมซะอย่างนั้น
อ่าประมาณนั้น
คือหลังจากที่ผู้ใหญ่รู้เรื่องก็เลยพาลูกน้องไปตรวจร่างกายแล้วก็แจ้งความไว้นะคะ คุณผู้ชมเรื่องนี้น่าตกใจ
ตำรวจตัวที่
ตำรวจที่ลงมือทำร้ายเนี่ยได้โทรศัพท์มาข่มขู่บอกว่าอย่ามาชี้เป้านะว่าเป็นนายไหนที่ลงมือทำร้าย
ครับ
ตกใจกว่านั้นก็คือว่าช่วงที่ไปในห้องสอบสวนน่ะไปเจอตำรวจกลุ่มที่ลงมือทำร้ายอยู่ในห้องด้วยอะค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีโทรศัพท์โทรมาหาผู้ใหญ่วิรัตหลายสายเลยนะคะโทรมาทำอะไรโทรมาขอให้ไม่เอาเรื่องกับตำรวจชุดสืบดังกล่าวคือผู้ใหญ่วิรัตเองบอกว่าไม่ได้คือผิดก็ต้องผิดถูกก็ต้องถูกยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
แต่ในระหว่างที่ว่า ไอ้ ตำรวจสอบปากคำผู้ร้องอยู่เนี่ยนะ มันยังมีไอ้ตำรวจตัวที่ซ้อมเนี่ย เข้าไปข่มขู่อีกนะพม่าของของเราก็มันก็เป็นคนต่างด้าวอยู่แล้วมันก็นั่งนิ่งมันไม่ว่าพูดใช่ไหมลูกชายบอกมันก็บอกมาดิว่าใครกระซ้อมมึง เออเขาถามอยู่นั่นนั่น มันก็ชี้ไปเนี่ยคนนี้ครับซ้อมผม <laughs> ดู มันซ้อมแล้วมันยังเข้าไปขู่พม่าอีก
คุณผู้ชมคะคือทางด้านผู้ใหญ่วิรัตเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่ลูกน้องถูกทำร้ายเพราะลูกน้องมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ทำให้ตำรวจไม่สามารถเรียกเก็บเงินได้ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกแรงงานต่างด้าวหลายคนต้องจ่ายเงินให้กับตำรวจคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนเอาละเรื่องนี้เจ้าหน้าที่สภ.สาคูคงมีร้อนๆหนาวๆกันบ้างต้องตรวจสอบกันหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้